ตอนนี้ธุรกิจเริ่มระส่ำระสายนะครับ ก็เลยต้องทุบกระปุกนะครับ เอาเหรียญไปกินข้าวนะครับ ไม่ใช่ คือมันเป็นเหรียญที่ได้ซื้อจากลูกค้าทางบ้านมานะครับ เหรียญเงินช้างรอ6นะครับ เหรียญหนึ่งหลายหลายร้อยนะครับ แต่ก่อนก็เหรียญเป็นพันนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ถึงแล้วครับ คือถ้าเพื่อนๆมีเหรียญต่างๆเหรียญรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย เหรียญครุฑอย่างเงี้ย เหรียญหนึ่งมันไม่ได้แพงครับ พอมันจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็นี่เขาก็ได้ไปหลายหมื่นนะ มันจะมีหลายแบบนะครับ เขาจะมีเหรียญ1บาท เหรียญ25 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์ แล้วก็เหรียญเงินวาระต่างๆนะครับ อย่างเงี้ย เป็นวาระต่างๆที่แบบไม่เล่นนะครับ ผมก็ซื้อให้หมดนะครับ อย่างเงี้ยเหรียญถวายพระเพลิง จองมาอย่างเงี้ย2,000เนี่ยนะ พอเหรียญเยอะๆปุ๊บความต้องการขายความต้องการซื้อมันไม่แมททำให้ราคาเขาก็เลยต้องปรับลงมาเหมือนพวกธนบัตรต่างๆ มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ แต่ว่าเวลายามลงก็อย่าท้อนะครับ ยามขึ้นก็อย่าเหลิงครับ พวกเหรียญต่างๆ แบงค์ธนบัตรของสะสมเงินทองนาคพระเครื่องพระบูชาอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับ เราอยากจะนำมาขายอ่ะต้าก็คือซื้อทุกอย่างแล้วกันเอาแบบให้มันสภาพดีนิดนึงนะ แต่คือถ้าเหรียญทั่วไปอย่างเงี้ยอย่างเหรียญบาทขอตรงนี้เลยนะครับขอจำนวนเยอะหน่อยแบบไม่ใช่มาเหรียญเดียว2เหรียญอย่างเงี้ยครับไอ้ที่ตี 300,000 500,000หรือตีแพงๆนะครับหลอกเราทำใบให้โอนเงินก่อนโจรหมดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่จะมาขายผมอะครับผมไม่ใช่โจรครับมีหน้าร้านมีตัวตนแน่นอนครับซอยสุขุมวิท113นะครับปากซอยด่านสำโรง14นะครับเจอกันนะครับต้าสำโรงสวัสดีครับ